จำนวน 3 ล้านกีบท่านผู้ชมน้องสุขมอบเลย โอเค ปิดทางนี้เด้อถ่ายรูปเด้อ โอเค มาเบิ่งน้องสุขเพิ่นตำข้าวท่านผู้ชม โอ้เป็นเนาะ
ออกเป็นประจำเฮ้ยประจำ แนวเคยใส่สวิตแนวนี้เนาะ
บ่ทำ อายะ อายะก็คือแม่เฒ่าอันท่านผู้ชมเอิ้นอายะ สบายดี
สบายดี
สบายดีท่านผู้ชมเบิดสุขุสุคนพบพ้อครับบ่าวจอยแล้วก็ กับน้องน้องหยังก็
น้องสุ
โอ้ดนๆมาเข้าคลิปกันนั่นนี่แหละเนาะดนแล้วบ่ได้เข้าคลิปนำกัน กะมื้อนี้มา จ่ายเงินค่าสร้างท่านผู้ชมเนาะห้องน้ำแล้วแล้วบ่น้องสุข
แล้วแล้ว
ได้ใช้งานแล้วเนาะ
โดย
ดีใจนำหลายๆกับมื้อนี้มาจ่ายเงินค่าสร้าง เฮ็ดห้องน้ำท่านผู้ชมก็สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะ ก็หลังจากเสร็จสิ้นนี่ก็สิได้ มอบเงินมอบคำแล้วก็ EP หลังจาก EP นี่ก็ดนแล้วจะได้มาบัดนี้ท่านผู้ชมเนาะ ก็สิดนเติบแล้วพุ่นละจังไดลงมาจอบน้องเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้มาจ่ายเงินแล้วก็มาเบิ่งห้องน้ำว่างามส่ำใดแล้วแล้วสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะท่านผู้ชมเนาะไปติดตามชมกันเลย โอ้มืดเนาะทางนี้เนาะไปเบิ่งห้องน้ำ แล้วท่านผู้ชม น้องสุขได้ใช้งานแล้วบ่
ใช้งานแล้ว
โอ้แดดแท้เนาะ เอา 3 โมงกว่าๆแต่ว่าแดดมันแดดขี้ฝน งามเนาะแล้วเนาะ
งามคือคน
เข้าไปในห้องเข้าไปในห้อง มันจังบดเนี่ย นี่เพิ่นขันแล้วเนาะจะประมาณนี้
ล้างแล้ว
ล้างแล้วบ่
ล้างแล้ว
ประมาณนี้เลยท่านผู้ชมไปถือว่าตู้ซักผ้าก็ยัดเข้านี้คันมีเนาะ มีกระทงกระถางก็ซื้อมา
เอาไว้ได้ก็เอาไว้พอนี้
ไว้ข้างนี้ต้องไว้ข้างนี้ มองนี้เป็นมอง ซักผ้าเนาะ
โดย
ฮ้อนบ่บ่ได้ฮ้อนบ่ได้ติ ห้องนี้ ไปเข้าไป หอมอยู่ดอก ยังใหม่ๆนี่ก็หอมแล้วอ่ะ นี่คักเลยเนาะแล้วละหนาแน่น เฮ้ยมีช่องลมมันก็บ่มืดเห็นบ่ มีช่องลมละ ส่งใส่งงใส่งานเรียบร้อยสบายบัดนี้บ่ได้ปบเข้าป่าเนาะ
โดยสบายแล้ว
ดีใจนำดีใจนำ สบายห้องบักใหญ่เนาะใครปลาไว้บัดนี้แหละให้แดดมันอันนั้น บ่ได้น้อยได้ท่านผู้ชมเอ้ย ใส่บัดนี้แล้ว สุดยอดความใหญ่ความงาม มื้อนี้ได้เข้าไปใช้งานแล้วบ่น้องสุข
โดย
<laughs> สบายเลยน้องบ่ได้ปบเข้าป่า ฝนตกก็ช่างมันดอกบัดนี้เนาะ
โดย
มีแต่กังจ้องไปเล็กน้อยฮะละดีใจนำดีใจนำสบาย บ่ได้พบบ่ได้แล่นห้องน้ำกันแล้วเสร็จสมบูรณ์บัดนี้ จักมื้อใดละอ้ายสิได้ลงมาเนาะ
ยังเหลือแต่ไพ่
ฮะ
ยังเหลือแต่ไพ่
ไฟเนาะไฟฟ้า
โดย
อดเอาใจเย็นใจเย็นคือน้ำลวกไก่เพิ่นว่า เนาะเย็นอยู่บ่ใจนะ
เย็นอยู่
อย่าใจฮ้อนเด้อใจฮ้อนหลายบ่ได้เด้อ เอาโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะ สิได้ให้น้องสุขเพิ่นมอบเงินให้ สร้างเนาะจำนวนเงิน สร้างก็สร้างสุขเนาะผู้มอบก็ซื้อสุข จำนวนเงิน3 ล้านกีบค่าสร้างเนาะท่านใดต้องการเฮ็ด ห้องนอกห้องน้ำเฮือนซ่านบ้านซองติดต่อเพิ่นสร้างสุขเพิ่นได้นะท่านผู้ชมเนาะกับบัดนี้เฮามานำเงินมามอบให้เพิ่นจำนวนเงินหนึ่ง จำนวน3 ล้านกีบท่านผู้ชมน้องสุขมอบเลย
อ่า
โอเคปิดให้เด้อถ่ายรูปเด้อ โอเค
ใจขอบใจขอบใจ
เกินเลย
หลังจากจ่ายเงินค่าห้องน้ำแล้วก็ มาเบิ่งน้องสุขเพิ่นตำข้าวท่านผู้ชม โอ้เป็นเนาะ
เป็น ประจำเฮ้ยประจำ แนวเคยใส่สวิตแนวนี้เนาะ
บ่ธรรมดาได้แข็งแรงได้ยกสาก
เคยสายเนาะ
บอกไพ่สิไปเอิ้นว่าอันนั้น
สาวชนบท
สาวบ้านป้า
สาวบ้านป่า โอ้นี่เข้ามาเข้าใหม่เลยได้ท่านผู้ชมเลย
เขาไม่เอ้ย
เริ่มแล้ว เข้าใหม่แล้วเนาะไม่เท่าเนาะ
โอ้ย
นี่ตำกระบุงใหม่อีกเนาะ
ตำกระบุงไม้อีกตำโบไม้
เอาน้องสุกลองเบิ่ง
อ้าว
บ่ได้ลองเลยลงมืออีหลีแล้วโอ้ ถ้าตำบ่เป็นนี่เขาเฮียนะ
เอาลอง อดมาเลย
เคยตำตลอดบ่สุก
ตลอดเลยค่ะแบบสมือนี่ก็ตั้มนี่ล่ะ
โอ้
เฮ็ดให้แล้วก็ได้กินเขาไหมแล้วก็ไปตำบ่ได้ไปสีนะคะเจ้า แบบคู่มือกับสมือนี่ก็ตำเขานี่แหละ
ก็คันคนตำบ่เป็นนี่เขาเฮียเด้อท่านผู้ชม
เปิดช่องใหม่มันได้เนาะ
เนี่ย
ออกง่ายแน่เนาะ ไก่ก็อิ่มไปน้ำเนาะตอนเขา
แนวมันได้แนวนี้เด้ไปบ้านนอกบ้านนาเนาะ
หมูเห็ดเป็ดไก่ อิ่มไปน้ำ
ไก่ก็อิ่มไปนั่น หมูก็อิ่มไป
ถือว่า
เกลือไปน้ำเห็ดเวียกไปน้ำ
เกลือไปนั่นมัน
เห็นว่าน่าฮักใสๆแบบนี้โอ้เธอตำข้าวก็เป็นเด้ ถือว่า อยู่ชนบทนี่สบายเลยเนาะเก่งเก่งเก่งน้องสุกนะ
ตาเอามอมเลยเลยถูกเลย ไอ้แล้วเลยนะ
เอาเมื่อมเลยบ่
เอาเขามาแล้วเลยละ
หมดเลยแหละ
<laughs> แม่เฒ่าเพิ่นว่าตำให้มันแล้วได้อพุ่นน่ะ
เออ แม่เฒ่าเมื่อยนี่ตำให้มันแล้วตำข้าวมาได้นี่แหละโอ้
มามื้อแลงนี่บ่แม่เฒ่า
มาแล้วเลย
โอ้ข้าวใหม่โอ้ได้กินข้าวใหม่ก่อนหมู่ก่อนครูได้อนี่เด้อ
เออ
อืม
อ่าๆๆ
โอ้ยไปเอาเรือ
โอ้ยยอมครับตำข้าว
ขัดแขน
คัดแค่เนี่ยเจ็บหมดมือ
สากนี่ก็บ่แม่นได้บ่4 โล
ระดับ2โลขึ้นไปสากเขาสากตำเข่านี่แหละ
ลงคิกก็ลงคิกกระเหมากันเรากูจะเห่า ปะให้ลูกชาวเลยตามข่าวก็แม่ให้เราไปหาหน่อไม้
น้องสุกพัดบัดนี้ก็เป็นบ่
เป็น
อย่าได้ข้าวแป้งอย่าได้ชิติกอย่าได้ชบูชุบ
พัดให้เบิ่งหน่อยก่อน
พอกันเจอตรงนี้
พัดตัวนี้ต้องแอวอ่อนแน่เนาะ
เออ
ไม่เศร้าหูเลย
ผัดจะแอลออนน่ะกระดาษ
ดาว
เราก็ลงผัด
ก็กันหูแล้วบัดนี้แอลอ่อนได้เหรอ
จักหน่อย
แอลออนเนี่ย
ให้น้องสุกเพิ่นมาพัดอีกเราตำเบิ่งแล้วให้เราพัด พัดนี่ต้อง
ตั้มมาชุบมาชุบมาช่วยเองอ่ะ
ข้อมือต้องอ่อนๆแอวอ่อนเด้เพิ่นพัดเด้
ตั้มไม่มาชุบ
อย่ากลอกไว้
เออ
ไม่อะกล่องอ้าว
อย่ากลอกว่าอันนั้นจะเอาไอ้พรุ่มแต่
เนี่ย จัดเอาพรมเต้ไอ้
อืม
พักผ่อนก่อนเมื่อย
ตัวน้อยเนี่ย
อ่า
เศร้าเมื่อยแล้วจังสิตำน้ำ
จักหน่อยเพิ่น บ่สิให้เพิ่นจักหน่อยให้เพิ่นพัดจักหน่อย อยากเห็นน้องพัดน้องสุกเพิ่นพัดเด้อ
มันต่ำมันนี่
นี่แหละท่านผู้ชมเครื่องสีข้าวในชนบทเนาะ เครื่องมือสีข้าวในชนบทแบบนี้ละ กว่าสิได้ข้าวมากินแต่ละมื้อ นำไปหูด นำไปหูดมาแล้วก็นำมาตากแดดตำ เป็นวิถีชีวิตชนบท
เกี่ยวคือเราอยู่ดีกว่าเออนะ พูดกับกระพัดกระยังข้างหน้าก็อยู่ว่าเจ็บหมดแอ
มันขัดกระหยังใส่คนเราเจ็บเอวนะ
ขัดกระยังอันอ่องเข้ามาน่ะบ่
เออเขา
เขาพูดเด้
กระพัดข้างหน้านี่แหละก็พูด
หูดอ๋อโตหูดน่ะบ่
เออแบบหูดจังซี่ฮะนะแบบนี้
เออ
ให้เป็นจังซี่แล้วเอาไปกระยางนี้แล้วก็หูดจังซี่
แบบ
ไอ้สบายทางหลัง
เออแบบนี้เขาหูด
เออหูดมาใส่เลยแมันบ่
โดยแบบสมมุติเนาะสมมุติแบบมีต้นเข้ากกเข้าจังซี่นะกระยางเขาก็อ่องอยู่ในแอลจังซี่แล้วก็หูดแบบนี้
กกเขา เออหูดลงเลย
โดยหูดลงเลย
เออ บ่ฮ้อนมือบ่
แบบบาดมือจังซี่นะ
บาดบ่
บาด
บาดคือกันเนาะ
โดยมันเป็นน้ำเข้าเข้าก็แข็งเข้ากับบ่แข็ง
เออแสดงว่าเข้าตัวได้ล่นง่ายนี่มันบ่เจ็บมือเนาะ
โดยสบายเขาว่าเข้ามันแบบมัน บ่อยากแข็งมันสบายหูจังซี่นะมันไว ตอนเขามันแข็งเขาต้องดึงจังซี่มือเขาจนบา
ใส่ถุงมือบ่ได้บ่แบบนี้
บ่ใส่บ่ได้
คันใส่ถุงมือมันบ่นั่นบ่มันปักบ่
มันติดแล้วก็มันสิเหีย
เอองั้นเนาะ
แบบเขาไปหูดหูดตอนนั้นก็คือกันใส่ถุงมือบ่ได้
อ่า เป็นวิถีชีวิต ตามชนบทท่านผู้ชมแบบนี้ละ กว่าจะได้ข้าวกินแบบนี้มากินแต่ละคาบแต่ละง่าย น้องสุขเพิ่นก็ผ่านมาหมดแล้วเนาะท่านผู้ชม ในวัย ตอน8-9 ปี10 ปีเพิ่นว่าปีกายนี่ก็ยังได้ตำบ่น้องสุข
โดย
ตำบ่ปีกายนี่
โดยตำ
ทั้งได้ตำทั้งหูดเข่าแล้วเนาะ
โดย
โอ้
แม่กินนมแม่ แม่กินนม
พัดเอาหำเนี่ยเนาะ อายะ อายะก็คือแม่เฒ่าอันท่านผู้ชมเอิ้นอายะ
อายะแม่เฒ่าส้มเชื่ออายะ
เออ
อายะแม่ เนี่ย บอก
บ่ เพิ่นไปต่อเพิ่น
ไปหมูป่าอีก กินนี่ไปมือกินนี่ก็ได้หมูป่า
ตีอันนั้น ตีกระด้งคือเขาได้อยู่บ่สุกเอ้ยเยอะ เขาสะบัดมือนะมันมีนิกเขาอีกเด้
ใส่ถุงมือดิจะมันเฮีย
เออมันมือเนาะ
ลูกไทยเรา มีอะไรลูกชายเราไปซื้อ จะเอาเงินแตงซื้อ เอาเงินแตงมา
ได้แล้ว
มุด ตะวันเด้อ
โอมเราบอกตัวเยอะ
จะลอย
เฮ้ย ขึ้นเลย
ถือว่าคลิปนี้นี่ท่านผู้ชมได้ชมแบบว่าบ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะเรื่องราวของน้องสุข เฮ็ดหยังก็เป็นหมดเพิ่นว่าเวียกบ้านการ
ได้เลยกันมีบ้านเยอะ
ซ่อง น่ะ
ได้กินแล้วย้อน กันนี่ฝากมือเช้ากันนี่ซ้ำ
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
ได้แล้ว
โอเคโอเค
แม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดเองแล้วบัดนี้นะ
เท้าจะแอลออนอยู่นั่นแม่เท้า
ว่าตัว เหงื่อแตกเลยเนาะ
แม่
โอ้หากเห็นเพิ่นตำข้าวมื้อนี้ได้ท่านผู้ชมตั้งแต่ฮู้จักมาเนาะ แสดงว่า
แบบตำตลอดแบบนี้แต่ว่าอายบ่เห็นเด้
นั่นแหละแต่คิดว่าสิตำบ่เป็นซ้ำ ถือว่าเก่งเก่งเก่ง แต่ก่อนก็เคยตำเนาะ
โดยแต่ก่อนก็เคยตำ
ก่อนสิมาฮู้จักกับอ้ายนะ
โดย
แสดงว่าตำเป็นแล้วถือว่าโอ้
ตำซุมื้อจังซี่นะ
แต่ก่อนได้ข้าวให้แล้วมาตำเลยเนาะ
โดย โดย
สมพอจะเห็นเพิ่นตำเนาะ เราตำคู่มือเนาะ ตำตอนเช้าได้เนาะ
โดย
มากินตอนแลงเนาะ
โดย
โอ้ข้าวแตะก่อนก็ ให้เนาะไป
โดยตำตอนแลงมาตอนเช้าตำตอนเช้ามาตอนแลง
เพิ่นตำ ปวดแขนบ่
ก็บ่ปวด
เคยเนาะ
โดย
เบื้องซ้ายได้จะเห็น
เบิ่งซ้ายเบิ่งขวาก็ได้เบิด
ได้บ่
โดย
โอ้มีความสามารถได้บ่ธรรมดาได้ โอ้ผู้ใดได้เนาะเป็นแฟนเนาะ
บ่จักเลย
ผู้ใดได้เป็นแฟนถือว่าโชคดีได้ท่านผู้ชมเอ้ยเนาะ ตำข้าวมีความสามารถตำข้าวก็ได้ท่านผู้ชมบ่แม่นว่าเห็นหน้าใสๆปานนี้เฮ็ดบ่เป็นแน่เนาะโอ้เฮ็ดเป็นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เป็นเนาะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เป็น
นึ่งข้าวนึ่งน้ำถือว่าเวียกบ้านสำเร็จแล้วสมมุติตำข้าวได้ถือว่าผ่านแล้วเพราะว่า คนตัวน้อยๆตำข้าวใส่พลังงานหลายได้ท่านผู้ชม แต่ว่าน้องเรายกสากตำข้าวได้เลยถือว่า โอ้เก่ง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 ถือว่า
ตอนน้องอายุประมาณส่ำ9ปี8ปีน้องก็ตำข้าวแบบนี้ตลอดเลย
โอ้8 9 ปีก็ตำแล้วบ่
ตำแล้วบ่แม่นว่าน้องสิไปตำเดี๋ยวนี้บ่แม่นน้องตำแต่น้องยัง แบบประมาณสัก9ปี8 9ปี10ปี11ปีขึ้นไปเท่านี้น้องก็ตำเขา
โอ้ ตำตั้งแต่8 ปีเนาะ
โดย
ตั้งแต่ก่อนซอยแม่เด้เนาะ
โดย
ซอยแม่ตำข้าว เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถือว่าสำเร็จเรียบร้อยเนาะ
โดย
ไปหูดข้าวก็ไปเลยเนาะตอนนั้นเนาะ หูดข้าวให้อองมาบ่
ฮะ
อองเข้ามาแต่ปะแต่ให้พุ่นแล้วเนาะ
โดย
ถือว่าได้เฮ็ดหมดได้ผ่านหมดตอนนั้นเนาะ
แบบ โดยแพ้จั่งใดก็อองส่ำนั้น
เฮา อองได้ประมาณกระยังหนึ่งสองกระยังประมาณนั้นเนาะ
โดย
ตอนนี้ น้องเพิ่นพักผ่อนก่อนท่านผู้ชม
พักผ่อนก่อนเมื่อย
ดนเลยเด้บ่ได้ตำเนาะ
โดย
ก็ พักผ่อนก่อนแดดแหน่ตำตากแดดนะท่านผู้ชม ถือว่ามื้อนี้น้องเพิ่นได้เห็นความสามารถว่า เพิ่นก็ตำข้าวเป็นได้เห็นว่าหน้าขาวเพิ่นเวิ้นมื้อนี้ก็เนาะ หน้าฮักมื้อนี้ก็ตำข้าวก็เป็นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เป็นท่านผู้ชม หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นนะเวียกบ้าน ถือว่าหาได้ยากเนาะโอ้ผู้ใดเด้สิมาเป็นอันนั้นนะ คนดามหัวใจเนาะ ผู้ใดได้ไปครอบครองกับผู้นั้นแล้วโชคดีว่าซั่นซะ
ใครที่ได้ผู้นั้นโชคดี
เนาะ จักผู้ใดเด้เนาะ
<laughs> จักผู้ใดบ่ฮู้
<laughs> ก็แล้วแต่แหล้วอันนี้อ้ายก็บ่ฮู้กันเด้อ
<laughs>
<laughs> ก็บ่ฮู้หั้นแหละเนาะ แล้วแต่ ผู้ใดได้เป็นแฟนกับผู้นั้นโชคดีเนาะ
โดย
ใจฮ้อนอยู่บ่ล่ะเป็นคนใจฮ้อนหรือใจเย็น
บ่ใจฮ้อนปานใดค่ะว่าเขาว่าเฮาใจฮ้อนเฮาคือสิว่าเฮาสิบ่ได้สิ่งนั้นสินะ
ใจเป็นธรรมดาเนาะ
โดย
โอเค
ใจเย็นเป็นธรรมดา
บ่ฮ้อนแล้วก็บ่เย็นปานกลางว่าซั่นซะ
โดยเบ็ดพอดีหั่นนะเออ
โอเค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 เอาละท่านผู้ชมเนาะเมื่อกี้นี่ก็ น้องเพิ่นตำข้าวให้เบิ่งผัดข้าวให้เบิ่ง สิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นก็ได้เห็นเนาะนำน้องสุขเพิ่น โอ้เพิ่นเป็นเมื่อใดตำข้าวตำน้ำผัดข้าวผัดน้ำถือว่าเรียบร้อยเนาะ
มื้อหน้าสิได้เห็นอย่างอื่นอีก
อย่างอื่นอีกเนาะ
โดย
จักมันยังอะไรอย่างอื่นถือว่า
ไปหากินหาอยู่
โอ้หากินหาอยู่อีกเนาะ
โดย
พูดแล้วอัน <coughs> หมดฝนหมดหยังพูดแล้วหากิน
โดย
กะเมื่อวานนี้ไปหาหน่อไม้บ่วานนี้
โดยไปหาหน่อไม้
นี่วานนี้ไปหาหน่อไม้เด้อท่านผู้ชม <coughs> มื้อนี้เพิ่นก็ ตำข้าวให้เบิ่งอีกผัดข้าวให้เบิ่งคิดว่าเราบ่เป็นนะแต่จริงเราเป็นหมด ถือว่าเก่งเนาะน้องสุขนี่เนาะครบเครื่องว่ะครบเครื่องยิงลาวถือว่า สาวชนบทเป็นหมดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตำข้าวตำน้ำเนาะ เรียบร้อยท่านผู้ชมเอาล่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ บ่าวจอยกับน้องสุขก็สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ท่านผู้ชมห้องน้ำห้องในเฮาก็แล้วแล้วเนาะยังเหลือแต่เอาไฟเข้าเฮือนกันมีบุญมีวาสนาจะได้มาพบมาพ้อกันอีกนะท่านผู้ชมเนาะมีโอกาสจะได้กลับมาหาน้องเพิ่นอีกเก่าคือเก่าเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี
สบายดี บ๊ายบาย
สบายเพิ่นได้น้องสุขเอ้ย สงสัยดนอีกได้จะได้มาหาบัดนี้เนาะ
โดย
สุขดีบ๊ายบายอีกนะ
บ๊ายบาย
พบกันใหม่เด้อบัดนี้
พบกันใหม่เด้อทุกคนยังโดนเพื่ออะไรจังผม